เน้นทุกตัวชัวร์ทุกคู่ 3 คู่วันนี้กับผมเติ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกช่องเจาะสกอร์ทุกท่านครับ มาพบกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับทั้งลีกหลักลีกรองครับก็เลือกมาให้แบบเน้นๆนะครับมีอัปเดตกันตลอด 24 ชั่วโมง สนใจเข้าหมู่บ้านทักเข้ามาได้ครับที่ LN45 หรือว่าจะคลิกที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ โดยตัวแรกวันนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 ของเดนมาร์กเกมคู่ระหว่างเอสเบิร์กครับวันนี้เปิดบ้านพบกับทางมิดเดลฟาสลงสนามเวลา 1 นาฬิกาตรงนะครับซึ่งทางเจ้าถิ่นเอสเบิร์กครับก็เล่นมา 15 นัดมีอยู่ 23 คะแนนนะครับยิง 19 เสีย 20 ส่วนมิดเดลฟาสนะครับเป็นทีมบ๊วยเลยครับ 15 นัดมีแค่ 8 คะแนนยิง 12 เสีย 26 นะครับกับผลงานที่ผ่านมาครับของทั้ง 2 ทีมเจ้าถิ่นเอสเบิร์ก 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับล่าสุดก็เปิดบ้านชนะ B93 มา 3-2 ส่วนทางมิดเดลฟาสนะครับแพ้มา 5 เกมรวดครับฟอร์มไม่ดีเลยนะครับล่าสุดก็แพ้เอาบอกคาบ้านมา 1-2 ครับกับสถิติการเจอกันคู่นี้ 5 ครั้งหลังสุดก็เป็นเอสเบิร์กชนะทั้ง 5 ครั้งนะครับซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้เงื่อนไขให้ทางเจ้าบ้านเอสเบิร์กต้องบังคับชนะ 1 ประตูเพื่อเฮเบานะครับดูแล้วก็มองว่าไม่น่าพลาดนะครับด้วยฟอร์มการเล่นด้วยสถิติอะไรต่างๆดีกว่าหมดนะครับเล่นในบ้านด้วยครับแค่ 1 ประตูไม่น่าพลาดคู่นี้เลือกเอสเบิร์กครับส่วนคู่ที่2ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลเซกุด้าของสเปนนะครับเกมคู่ระหว่างบูโกสพบกับทางกาสเตยอนลงสนามเวลา 2:30 น.ครับเจ้าถิ่นบูโกสนะครับ12 นัดมี 21 คะแนนยิง 19 เสีย 12 ครับส่วนกาสเตยอน 12 นัด 15 คะแนนนะครับยิง 15 เสีย 15 โดยผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับบูโกส 5 เกมชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 ส่วนกาสเตยอนชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นะครับสถิติการเจอกันคู่นี้ 2 ครั้งล่าสุดเป็นกาสเตยอนชนะเย่าเยือนครับกับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้เงื่อนไขคือเลือกฝั่งได้นะครับก็แม้ว่าสถิติกาสเตยอนอาจจะเหนือกว่าแต่ฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้บูโกสเจ้าถิ่นไม่เป็นรองเลยนะครับแถมเล่นในบ้านด้วยอย่างน้อยคิดว่ามีแต้มครับแล้วก็ลุ้น3แต้มได้เลือกเจ้าถิ่นบูโกสส่วนคู่ที่3ครับ ไปกันที่ศึกบอลอาร์เจนตินานะครับเกมคู่ระหว่างกิมนาเซียลาพลาต้าพบกับเบเลซาฟิลลงสนามเวลา 3 นาฬิกาตรงครับเจ้าถิ่นกิมนาเซียลาพลาต้านะครับ14 นัดมี 16 คะแนนยิง 9 เสีย 16 ขณะที่เบเลซาฟิลครับ14 นัด 25 คะแนนนะครับยิง 19 เสีย 10 ครับกับผลงานที่ผ่านมานะครับของทั้งคู่เจ้าถิ่นกิมนาเซียลาพลาต้านะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 ขณะที่เบเลซาฟิลชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 สถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ5 ครั้งหลังสุดเนี่ยก็เป็นทางกิมนาเซียลาพลาต้าชนะ 2 เกมนะครับส่วนเบเลซาฟิลชนะ 3 เกมครับซึ่งความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้เงื่อนไขให้ทางทีมเยือนเบเลซาฟิลบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยครับก็ดูแล้วชั่วโมงนี้ฟอร์มดีกว่านะครับเกรดบอลก็เหนือกว่าอย่างแย่คือเสมอครับแต่โอกาสชนะยังมองว่ามีสูงนะครับคู่นี้ก็เลือกไปที่ทีมเยือนเบเลซาฟิลครับ ก็เป็น 3 คู่ที่มาฝากกันนะครับอยากได้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ครับหรือสนใจเข้าหมู่บ้านทักเข้ามาได้ที่ LN45 หรือว่าจะคลิกที่ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ